สวัสดีครับเพื่อนๆผม jayjarern นะครับ คลิปนี้ผมจะมาอัปเดตเรื่องของ skincare routine ว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์อะไรบ้าง เพราะว่ามีเพื่อนๆบางท่านเนี่ยสอบถามเข้ามาว่าเอออยากให้ผมช่วยอัปเดตหน่อย มาเริ่มกันที่ตอนเช้าก่อนเลย ตื่นนอนขึ้นมาก็จะไปล้างหน้าอาบน้ำแล้ว ก็จะไม่ไม่ได้เช็ด micellar ตอนเช้านะครับ เพราะว่าเมื่อคืนก็ล้างหน้าสะอาดไปแล้วนะครับ ทาบำรุงอะไรไป ตอนเช้าไม่ค่อยสกปรกมาก ผมก็จะใช้ ผลิตภัณฑ์ล้างหน้าที่มันมันมันเบาหน่อยมันเบาบางๆหน่อยผมก็จะใช้ SULWHASOO นะครับ ตัว Gentle Cleansing Foam ตัวนี้นะครับล้างหน้าตอนเช้า ล้างหน้าเสร็จออกมาก็เช็ดโทนเนอร์ครับด้วย BIODERMA HYDRABIO TONIQUE ใช้สำลีเช็ด เช็ดเสร็จตบน้ำตบ ใช้ SK-II Men ครับ Facial Treatment Essence ก็ใส่สำลีแล้วก็ตบตบตบหน้า เพื่อนๆจะทราบว่าผมติดตามผลแล้วก็ใช้ตัวนี้อย่างต่อเนื่องอยู่นะครับ เดิมก่อนหน้านี้นะครับ ประมาณอาทิตย์สองอาทิตย์ที่แล้วเนี่ย หลังจากตบน้ำตบเสร็จผมจะใช้อีกสองผลิตภัณฑ์เป็นตัวบำรุงนะครับ แต่บังเอิญว่าเขาเพิ่งหมดไปก็เลยต้องเปลี่ยน แต่ขอพูดถึงสักหน่อยนะสองตัวนั้นก็คือ AMON Intensive Whitening Serum ตัวนี้เป็น Whitening นะครับ เป็นแบรนด์ใหม่ผลิตภัณฑ์ของคนไทยนะครับ แล้วก็ BIODERMA HYDRABIO Serum ตัวนี้เรื่องความชุ่มชื้นเป็นเซรั่มนะครับสองตัวนี้หมดแล้ว ดังนั้นตอนนี้ก็เลยเปลี่ยนเป็นไปใช้อะไรดี ก็เลยไปเอาตัวตัวนี้กลับมาใช้ครับ It's Skin วาย อี Toner เป็นซีรีส์เซรั่มสิบ ซึ่งในซีรีส์เซรั่มสิบของ It's Skin ที่โด่งดังมีสารพัดสีเนี่ยจะเป็นเซรั่มหมดเลย จะมีโทนเนอร์แค่ วาย อี ตัวสีน้ำตาลตัวนี้ตัวเดียวเท่านั้นนะครับ ใช้ตัวนี้หลัง SK-II เพราะว่าเนื้อของเขามันเป็นน้ำที่มันมันมีความ ข้นเข้มยืดหยุ่นสูงกว่า SK-II จะเป็นน้ำไปเลย ก็เลยใช้ตัวนี้ที่หลังนะครับ แล้วก็ ถ้าเป็นแรกสุดเลยเนี่ย หลังจากตัวนั้นก็จะใช้ วาย อี เซรั่มสูตรเดียวกัน แต่มันหมดไปแล้ว ตอนนี้ก็เลยมาใช้ตัว Propolis นะครับ It's Skin Propolis Serum ซีรีส์เดียวกันกับเซรั่มสิบก็จะเป็นพวกเป็นผึ้งๆนะ อันนี้ก็จะหอมแบบหวานๆด้วยนะครับ ใช้ตัวนี้เสร็จก็ปิดด้วย Moisturizer ของ The Face Shop นะครับ Chia Seed Water หนึ่งร้อย เป็นเจล Moisturizer ก็จะใช้ cotton bud ตักทาหน้านะครับ สุดท้ายก็จะทาครีมกันแดดใช้ Kose Sekkisei นะครับ Sun Protect Essence Milk เอส พี เอฟ ห้าสิบบวก พี เอ สี่บวก ตัวนี้แอลกอฮอล์เยอะอยู่นะครับ งั้นใครไม่ถูกกับแอลกอฮอล์ก็โปรดระวัง แล้วก็ออกจากบ้านก็ทาลิปมันครับ Fresh Sugar Lip Treatment เอส พี เอฟ สิบห้า ตัว Original ตัวไม่มีสีนะครับ ตัวนี้ผมพกออกไปด้วยเลย พอทำงานกลับบ้านนะครับ ตอนกลางคืนก่อนที่จะเข้านอนเนี่ยจะทำความสะอาดหน้าเนี่ย ก็จะเช็ด micellar ก่อนละคราวนี้ ใช้ Bioderma Sebium เอช ทู โอ นะครับ ตอนนี้ก็คือเป็น Favorite Micellar ของผม ถ้าถ้าไม่ได้ว่าแต่งหน้าแล้วต้องล้างหลายๆรอบเนี่ย ถ้าในชีวิตประจำวันมันจะใช้เซเบียม แต่ถ้าเกิดมีการเอ่อเกี่ยวกับ makeup แล้วก็ถ่ายคลิป แล้วก็ต้องเช็ดไปเช็ดมาหลายทีเนี่ย ก็ไม่อยากใช้เซเบียม รู้สึกมันจะแรงไปในการใช้บ่อยๆ ผมก็จะไปใช้ตัวสีชมพูนะครับ ตัว Sensibio ตัวปกติ พอเช็ดเสร็จแล้วตอนกลางคืนเนี่ยผมจะเปลี่ยนโฟมล้างหน้าไปใช้โฟมที่มันดูจริงจังขึ้นนะครับ แบบล้างคราบสกปรกอะไรได้แบบมากขึ้น ก็ใช้ เอส เค ทู Men ครับ Moisturizing Cleanser นะครับ ล้างหน้าเสร็จออกมาเหมือนเดิมครับ เช็ดโทนเนอร์ด้วย BIODERMA HYDRABIO TONIQUE เช็ดโทนเนอร์เสร็จก็ตบน้ำตบ เอส เค ทู เหมือนเดิม เอส เค ทู Men Facial Treatment Essence ทีนี้พอตอนกลางคืนเนี่ย พอใช้ เอส เค ทู Essence เสร็จ ก็จะเปลี่ยนละนะครับ จะไปใช้ Moisturizer ของ เอส เค ทู เหมือนกัน ก็คือตัว เอส เค ทู Age Revitalize อ่า Moisturizer นะครับ เป็นเซต เอส เค ทู Men ที่มันมาด้วยกันเป็นเซตนะครับ ก็จะเห็นว่าโฟมล้างหน้าน้ำตบ Moisturizer เนี่ยจะใช้ เอส เค ทู Men หมดเลยตอนกลางคืนนะครับ แล้วก็ปิดสุดท้ายด้วย The Face Shop Chia Seed Water หนึ่งร้อย นะครับ เหมือนเดิม เป็นเรื่องช่วยเรื่องความชุ่มชื้น ก็จะเป็นอันปิดจบสำหรับกลางคืนอ้อ กลางคืนถ้าเกิดปากแห้งจะทาลิปมันก็จะใช้ตัวสูตรสีขาวนะครับ ตัว Fresh Sugar Lip Treatment Advanced Therapy นะครับ ตัวนี้ไม่มี เอส พี เอฟ แล้วเขาก็บอกว่ามันมีความเข้มข้นชุ่มชื้นสูงกว่าตัวสีน้ำตาลนะครับ ก็จริงๆแล้วไม่จำเป็นต้องซื้อสองอันก็ได้นะครับ แต่ผมอยากทดลองดูว่ามันต่างกันยังไง ก็เลยลองใช้เจ้าตัวนี้ ตอนนี้ก็เลยใช้ตัวนี้ตอนกลางคืนนะครับ โอเค แล้วนั่นก็คือครบตอนเช้าแล้วก็ตอนกลางคืน อัปเดตว่าตอนนี้ใช้อะไรอยู่ยังไง ยังไงก็ขอบคุณเพื่อนๆที่สนใจอยากรู้นะครับว่าผมใช้ผลิตภัณฑ์อะไรตอนนี้ เพราะว่าเคยทำคลิป Favorite ไป ก็ยังไม่ได้ทำคลิปที่พูดถึง routine อะไรพวกนี้เท่าไหร่ จริงๆก็มีพูดอยู่ในคลิป คลิปนู้นคลิปนี้บ้างเล็กๆน้อยๆอะไรเงี้ยนะครับ แต่ไม่ได้อัปเดตเรื่องนี้โดยเฉพาะ ก็คิดว่าเออเวลาผ่านไปก็มีผลิตภัณฑ์ที่เราใช้เปลี่ยนไป หรือว่า Favorite เราก็มีผลิตภัณฑ์อื่นที่เราลองใช้แล้วก็รู้สึกชอบมากขึ้นบางชิ้นบ้างเหมือนกันนะครับ โอเค ขอบคุณที่ติดตามชมนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ